ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ มาริโอ้มอเตอร์ นะครับวันนี้อยู่กับโดมอนเช่นเคยนะฮะและ Toyota Vios นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า สีเทาคันนี้เลยนะครับนะในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะอยากรู้แล้วเป็นยังไงนะครับไปชมกันครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะครับนะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะสำหรับคันนี้นะครับนะ เป็นโฉมหน้าตัวใหม่นะครับสวยงามมากๆนะครับนะในส่วนของตัวไฟนะครับนะดวงไฟเขาเป็นดวงใหญ่คาดไปถึงด้านข้างของตัวแก้มรถเลยนะครับนะถึงช่วงซุ้มล้อเลยนะครับนะ สวยงามมากๆนะครับนะเป็นไฟ multi-reflector พร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับนะไฟหรี่ในโคมนะครับกระจังหน้าสีเทานะครับนะมีตัดสีดำนะครับพร้อมสัญลักษณ์โลโก้ดวงใหญ่ๆเลยนะครับนะ ด้านหน้าเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรับลมนะครับแล้วก็มีในส่วนของเอ่อไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ด้านข้างกันบ้างนะฮะเขามีความเหลี่ยมนะ มีความเหลี่ยมนะครับมีความเหลี่ยมนะครับ อืม ในส่วนของตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นยางปียี่สิบนะครับเป็นล้อแม็กนะของ Toyota เลยนะครับนะรัดด้วยยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ นะครับขนาดสิบห้านิ้วนะครับนะช่วงซุ้มล้อด้านบนนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะแต่งหล่อๆได้ใส่ล้อสิบเจ็ดได้นะครับไม่มีตัวสเกิร์ตรอบคันนะครับนะตัวนี้เป็นแบบเดิมๆเลยนะครับ ในส่วนของตัว กระจกนะฮะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะมีให้ด้วยนะครับนะมีตัวเซ็นเซอร์กันขโมยนะครับไม่มีคิ้วกันสาดนะครับสีดำนะครับนะ นี่มีเซ็นเซอร์นะครับกระจกเดิมโรงงานนะครับนะ ด้านข้างนะครับนะตรงที่จับนะครับที่จับประตูเนี่ยไม่มีนะครับนะอันนี้ฝนตกสาดเข้ามานิดหน่อยนะขออภัยด้วยนะไม่มีรอยเล็บนะครับนะไม่มีรอยเล็บนะครับ สีสวยนะครับสีสวย ด้านหลังเนี่ยจะมีตัวไล่ฝ้ามาให้นะครับเป็นของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับมีเสาอากาศนะครับเป็นเสานะครับด้านบนไม่ใช่ครีบฉลามแต่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะใครที่ชอบอยากได้ครีบฉลามถอดเปลี่ยนได้นะครับ ไม่มีตัวปีกหลังมาให้เนาะนะครับ เป็นความเหลี่ยมนะมีความเหลี่ยมเนาะ อ่ะตัวไฟนะครับ เนี่ยสวยงามไหม ตัวไฟมีครีบฉลามด้านข้างนะครับนะไฟเบรกนะครับไฟเลี้ยวนะครับนะไฟถอยนะครับสวยงามมากตัดด้วยเส้นโครเมียมสีเงินนะครับ โอ้โหสัญลักษณ์ Vios นะครับ อืม เป็นแบบที่ไขนะอ่าแล้วก็มีตัว E เป็นเป็นรุ่นย่อยมาให้นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับถอยให้สองจุดนะครับพร้อมทับทิมด้านล่างนะครับ อ่าในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับเราก็จะมีการทำความสะอาดนะครับนะมีการฉีดพวกสารกันสนิมให้นะครับลูกค้าก็สบายใจได้นะ อ่า ดูดีเลยครับ คันนี้ใครสนใจนะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในตรงนี้กันบ้างนะครับ พื้นที่ clearance ด้านหลังนะครับ กว้างนะสำหรับ Vios นะครับในมียางอะไหล่แม่แรงมาให้นะครับ ซีลนะครับนะก็ยังเป็นซีลเดิมนะครับ เป็นซีลเดิมนะครับ ไม่ค่อยได้มีการใช้งานนะครับเนี่ย นะมีพรมกันมาให้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ คุ้มๆนะฮะคันนี้คุ้มๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ น็อตนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับรอยพับต่างๆนะครับ อืม คันนี้เดิมแน่นอนนะฮะ อ่ะ ขออนุญาตนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะฮะไปดูในส่วนของตัวด้านในกันบ้างนะครับไปชมกันครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับของ ตัว Vios คันนี้กันบ้างนะครับก่อนไปเราอยู่กันที่ประตูสักนิดนึงนะฮะ ตรงประตูนะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับจุดนี้นะเป็นออกน้ำตาล ทองทองอ่ะออกเป็นเหมือนสีทองแดงนะฮะมีรอยเล็กน้อยนะครับนะรอยขูดขีดนะฮะตรงนี้ นะครับทุกคนน่าจะเห็นอยู่เนาะ อ่านะครับ มีล็อกประตูล็อกกระจกนะครับออโต้หนึ่งบานแล้วก็ธรรมดานะครับนะสามบานนะครับช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับด้านข้าง อ่าเข้ามาที่ตัวรถกันบ้างนะครับอืม นะครับ สำหรับตัวรถนะครับนี่ก็จะมีอย่างที่ผมบอกไปกระจกปรับพับไฟฟ้าเนาะนะครับอ่านี่มีช่องสำหรับวางแก้วน้ำนะครับนะวางแก้วน้ำได้นะครับ แอร์นะครับนะเป็นผืนผ้านะครับนะยิงมาก็ค่อนข้างกว้างนะแอร์เย็น นะครับ โอ้เดี๋ยวรถมันจะร้อนนิดนึงผมขออนุญาตดึงกุญแจออกก่อนนะ อ่ะด้านบนนะครับเห็นไหม สะอาดนะครับไม่มีนะครับไม่มีเลยนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะครับนะอ่า ในส่วนของตัว เครื่องให้ความบันเทิงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับนะมีต่อ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับนะ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ อ่าไฟผ่าหมากเนาะ นะครับ แอร์ช่องสี่เหลี่ยมยิงทางด้านหลังนะครับแอร์เย็นมากนะคันนี้นะ อืมแล้วก็ในส่วนของโหมด แอร์นะครับเป็น manual มือนะครับมีปรับสองสองแบบเนาะมีเอ่อเป็นตัวเท้ากับตัวด้านหลังเนาะในส่วนของไล่ฟ้าก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ เป็นปุ่มกดตัวนี้เท่านั้นเองครับใช้งานง่ายครับน้ำยาแอร์แล้วก็พัดลม นะครับมี power outlet จุดนี้ให้นี่นะครับ ช่องวางของเล็กน้อยพวกเหรียญต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับนะ คมสวยนะครับนะตรงนี้ก็เป็นสีดำเงานะฮะ อ่ามีสามารถใช้แมนนวลเกียร์ได้ด้วยนะ นะครับเบรกมือนะครับ ขึ้นกันมาที่พวงมาลัยนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับนะ มี ตัว อ่า airbag นะครับนะ ให้สองตัวด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้างคนขับนะครับ ไม่ใช่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะนะครับ ก้านสีดำสวยมากนะครับ ไม่มีคราบเลยนะฮะ สวยงามจริงๆนะครับ แต่ ดังนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะฮะ อ่า มีสีส้มตัดเล็กน้อยนะฮะ หมอนรองคอนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับนะ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลายเดียวกันเลยนะครับ เห็นไหม ลายเดียวกัน มีหมอนรองคอให้นะฮะสามตัวนะครับนะ มีความนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ นั่งได้สามท่านนะครับ อ่า มีเบลให้สามเส้นเลยนะครับ คุ้ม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 เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันบ้างนะครับนะ เม็ดอาร์คนะครับคันนี้นะ อ่า แกะให้ดูนะฮะ แกะให้ดู เม็ดอาร์คเดิมโรงงานแน่นอนนะครับนะ จุดปั๊มต่างๆนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันครับ มากันที่ห้องเครื่องของ Toyota Vios คันนี้นะครับนะสำหรับคันนี้นะ สภาพสวยมากนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไม้มาแน่นอนนะฮะ นี่น็อตเดิมนะครับนะ สัญลักษณ์ Toyota ที่ฝากระโปรงนะครับ คานด้านข้างนะครับ รอยจุดปั๊มนะฮะ อ่าโคมไฟนะครับ อ่า แบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ก็เป็นของใหม่นะครับนะ กล่องฟิวส์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ ไป นะครับ สตาร์ทรถให้ทุกคนดูเนาะนะครับ ก็กุญแจเป็นแบบกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับนะ เสียบเลยนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเนาะ อ่า นะครับ อ่ะ ความนิ่งของเครื่องครับ สตาร์ทแล้วเห็นไหม อ่า เครื่องไม่ได้มีสั่นนะครับ นะฮะ ไม่มีควันไหลนะครับ ไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมาเลยนะครับ อ่า นิ่งๆนิ่งๆนะครับ อ่า พวกน้ำยาต่างๆนะครับ พวกน้ำยานะครับ ใสไม่เหลืองเนาะ อ่า โอเคนะครับ ไปดูคานด้านในกันบ้างไหมนี่อาจจะมองยากนิดนึงนะ นี่ฮะด้านในนะครับจุดนี้นะฮะ เห็นไหม รอยพับยังอยู่ดีเลยนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวเรานะฮะไปฟังราคากับการรับประกันคันนี้กันครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Toyota Vios นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับนะในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะ รถสภาพสวยนะครับผมพร้อมใช้มากนะครับถ้าใครสนใจนะฮะสามารถติดต่อนะครับตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะครับนะและเรายังมีการรับประกันให้กับลูกค้านะครับนะหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับนะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะถ้าได้สนใจนะฮะติดต่อได้เลยนะครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับนะ ราคานะครับเปิดตัวอยู่เพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับนะ ใครสนใจนะฮะทักเข้าไปเลยนะฮะผ่อนนะครับผมประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเท่านั้นนะฮะ สวยๆ นะโรงล้อแม็กนะครบชุดเลยนะฮะอย่าลืมนะฮะแคปหน้าจอนี้นะครับผมแล้วก็ทักมาด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานมาริโอ้มอเตอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ